เรามารีวิวนะคะ โดยคุณป๋าค่ะ ตะลิงปลิงนะคะ
กินนะครับผ่าเลยนะครับ มีเม็ดนะครับ แต่เม็ดมัน ไม่แข็งเหมือนมะยม นะครับ อันเนี้ยเวลาเราขับรถไปไหนมาไหนแขวนไว้หน้ารถ ไม่ต้องกินก็ตาแจ้งแล้วครับ คนกิน บอกว่าไม่เปรี้ยว แต่คนดูนี่หน้าเบี้ยวไปเบี้ยวมาดูนะครับ เนี่ยเม็ดเราไม่ต้องแกะออก เราผ่ากลางจิ้มน้ำจิ้มแล้วกินได้เลย
ส่วนบ้านเราเองนะคะส่วนวรนาถค่ะ
ปลูกไว้บ้านละต้นสองต้น เวลาเราเดินทางไปไหน เด็ดได้แขวนไว้หน้ารถ รับรองได้ว่าไม่ต้องกินตาก็แจ้ง ไม่ต้องกลัวง่วงนะครับ นี่ครับโอ้โห น้ำพริกก็ยังอร่อย